ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พอกับบ่าวราญนอนนาคือเก่าครับวันนี้พาพี่พาน้อง หาอยู่หากินคือเก่าครับเขาป่า วันนี้เขาป่าสวยแน่ครับพี่น้อง ไปเมื่อวานหลังจากเมื่อวานนี่บ่ได้พาพี่พาน้องเขาป่าครับ ครับไปรอเห็ดกับบ่าวราญครับ ครับ เห็ดเผิ่งเขาดงครับดอกใหญ่ๆ ครับเขามามื้อนี้ก็พอแล้วครับ ดอกแรกแหกหมานครับ นี่ครับสองดอก ดอกจมครับ ครับไปลุ้นกับบ่าวราญมื้อนี้ว่าบ่าวราญสิหมานบ่ครับ ครับเห็ดเผิ่งดอกหนึงครับ ดอกงามๆเลย ครับเห็ดเผิ่งดอกหนึงครับ ครับเห็ดละโงกสีแดงครับพี่น้องบานเลย มาว่าสั้นเลย ครับเห็ดแดงครับ ออกเป็นหมู่เลยครับพี่น้อง ดอกป้อมแกงแซ่บครับ เห็ดแดงนี่ก็แกงแซ่บเพื่อกันครับเป็นเห็ดเนื้ออ่อน เก็บกันยาวๆเลยครับ นี่ครับ ยังวันเบิดได้พี่น้อง นี่ครับมีช่างผีก็มี ออกเป็นหมูไปเลยครับ ครับพี่น้องโอ้ยมันออก มาพอหมู่หนึ่งครับ มันดอกไงเต็มกระตาครับพี่น้อง มันดอกกำลังพวบงามครับ
เดี๋ยว
ดอกง่ายๆ
เดี๋ยวจะเอา
ครับยังม่อนเบิดครับพี่น้องหมู่เดียวกัน ดอกพวมงามแกงแซ่บเป็นหยังครับ มันนี่คือสิแม่นเห็ดรวมเนาะครับพี่น้อง เห็ดม่วนเห็ดละโงกเห็ดเผิงก็เริ่มไหวแล้วครับเพราะว่าบ่ค่อยเห็น นี่ครับ กำลังเป็นจีขึ้นงามครับ อันนี้ นี่ครับ นี่ก็มี ปกไว้ซะเถอะ
หอยกินเอานะนี่เลย
มีสองดอก ครับพอเห็ดละโงก
สีส้มจ้า
เห็ดละโงกสีส้มครับพี่น้อง
โอ้มีก็ได้มีดหน่อยมา
มีดเพิ่นกับแม่บ้านเพิ่นก็เปลี่ยนมีดใหม่มื้อนี้
พอได้เปลี่ยนหาบ่พอ
ถิ่มใส่บ่ ครับพอหมู่หนึงครับ งามๆเลยครับ
โอ้ยมีก็หน่อยแฮะ
ขาอยู่เลิก
มันแน่นย่านหักไม้นี่
นี่ครับ
เลิกแฮะ
งามบ้านทิมก็หลายครับพี่น้องบ่ได้ บ่าวราญบ่ได้มา มือหนึ่ง เก็บโลด ครับเห็ดเผิงนกยุงครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆงามๆขาพี่น้องขา อู้ขายาวครับ คุณครับดอกหนึ่ง
ใส่กระตาบ่ได้เด้
ขายาว วิดขอบกับตาเลยพี่น้อง คุณนะ ครับเห็ดปกตาบครับพี่น้อง ดอกใหญ่เลย
อันนี้ละโงกเป็นแถวนำมือไข่ทีนะ เก็บขึ้นมาเลย อันดอกนึงอันดอกนึงไข่แน่เว้ย น้ำปัก น้ำหวานสาวเลยที่ละกอนสิปัก
ครับเห็ดนางงัวครับ เห็ดชนิดนี้ก็ แกงกินได้อยู่ครับ ลางคนเพิ่นก็ว่ามันหื้นแน่ กับแกงร่วมกันกับพอกินอยู่ครับ หาแม่นก็ต้มน้ำออกก่อนครับ เอาดอกงามๆมันครับ ออกหลายครับ นี่ครับ ดอกงามๆเลย ครับเก็บไปผู้เฒ่าก่อน
เอ้า
ครับ เห็ดละโงกแดงครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับ พอหมู่หนึ่งสี่ดอกครับ ดอกงามๆเลยโอ้ยสีสันงามแห้งครับ มันหมานมันหมาน ครับ เห็ดกอครับ แกงแซ่บครับ เห็ดกอบางครับ ดอก งามๆเลย ครับเห็ดละโงกสีส้ม สมสีแดงเนาะสีส้มเลยเนาะ
ถอดถุงมือแล้วจ้ะ
ห่อนแห้ง
หอนแห้ง
ย่างขึ้นภู
เอาฝน
มือย่างขึ้นภูไกลแห้งครับแต่ว่าบ่ค่อยพอเห็นเลยพี่น้อง โดนๆเนี่ยพอทีนึงครับ ครับเห็ดกอครับ กอบางครับ แกงแซ่บครับ เป็นเห็ดเนื้ออ่อนคล้ายๆเห็ดลังแหล่นี่นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คือสิเก็บเห็ดร่วมเนาะครับพี่น้อง เห็ด ออกหลายๆชนิด ครับเห็ดกอครับ ดอกกีมันก็มีครับ ดอกหนึ่ง ครับเห็ดกอดอกหนึ่ง ดอกอยู่ไหน
เดี๋ยวนี้เอาอันนี้นะ
ดอกมันบานนะครับ เห็ดกอแล้วก็เห็ดปวกตาบครับดอกหนึ่งครับ สองดอกตัวนี้น้อยๆ ครับเบิ่งขาใหญ่ดีแฮงครับพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกนี้บ่ใหญ่
นี่ดอก
โอ้ดอกนี้กำลังโผล่ขึ้นจากดินครับพี่น้อง กินได้บ่น้อมันมีนคือน้อยแท้ โอ้ย
อุ้ยขาหักเลยหัวหลุดพร้อม
ขาบ่ได้โอ้ยหัวกระหลุดพี่น้องโอ้ยขา คุณนะ
มันมีใหญ่มา เสียดายเด้
แกงหวานแห้งนะครับ ครับ เห็ดกออีกครับ อีกดอกหนึ่ง ดอกงามๆเลยครับ ดอกแข็งดีเลยครับพี่น้อง ครับเห็ดกอครับ ครับครับออกไปเป็นหมู่เลยครับ ครับดอกหนึ่ง ครับดอกหนึ่งยังสิครับ ครับเห็ดกอครับ ครับเห็ดกอครับ ดอกใหญ่ๆ แข็งดีอยู่ครับ
มันก็ตาย
ครับ
เดี๋ยวก่อน
ใกล้เต็มตาแล้วครับเห็ดร่วมนะครับมัน เห็ดกอแน่เห็ด ร่วมครับ อย่างละเล็กน้อยครับมัน เห็ดก็เริ่มไหวแล้วพี่น้องเห็ดเริ่มหายากแล้วครับ ครับนี่ดอกนึงครับ ครับเห็ดกอครับ ดอกงามๆเลยครับ ยายเพิ่นว่าแกงแซ่บเลยครับเห็ดกอ นี่ครับดอกจุ่มดอกหนึ่งสองดอกตัวนี้
อืม
อ๋อ ครับ ดอกหนึ่งครับงามๆเลย ครับเห็ดกอครับ ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง ครับเห็ดกอครับดอกงามๆสองดอก ครับมีดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆเลย ครับ ดอกหนึ่งครับ ครับเห็ดกอครับ นี่ครับ ครับเห็ดละโงกสีแดงครับ ดอกเดียวครับ อย่างไรจังโมมีหมู ครับพาไปหาบางหมูนี่ครับข้าพ่อ ครับเห็ดแดงหนาครับ ดอกงามเลยครับพี่น้อง โอ้โหหน้าขา ครับไข่เห็ดละโงกครับ โงกสีแดงครับ โอ้ยกำลังออกครับพี่น้อง
น้อยหามาตัวบนระบบแถว
มันพอเพิ่นตอนเพิ่นออกมากำลังสุรูปครับ ให้มันสีงามครับ นี่ครับ ยังมันเบิดได้ครับ โอ้ยไข่น้อยๆก็มี นี่ครับ
มีปูมีปู
มาเบิ่งไอ้โปมันเหมือนครับ มองหันเก็บไข่มาแล้ว มาเบิ่งของไงครับพี่น้อง พูนน่ะโอ้ยดอกงามครับ เบิ่งครับ พูนน่ะ ดอกงามๆใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง บ่าวราญเก็บมาเฮ็ดมานี่ก็หลายปีแล้วครับพอได้พ่อนี่แหละ
บ่มันบ่ขวนนี่บ่เห็นไข่มันนั่น
ครับ
มันได้ตี
เห็ดละโงกสีสมครับดอกงามๆเลย
ใส่มีดใหญ่เลยจ้ะมีน้อยกีบเมื่อคืนเลิกแข้ง
นี่ครับ งามๆเลย ครับ เห็ดละโงกสีแดงครับ สองดอกครับ
ว่ามันสิบ่ได้เก็บแล้วเนาะจ้ามื้อนี้ รอบสุดท้ายพอให้ละโงก
ประมาณ
เก็บเรื่อยๆได้จ้า
ครับเห็ดเผิ่งคาไลครับ ดอกงามๆ ครับเห็ดละโงกขาวครับ
เอาได้บ่เนาะบัด
ครับนี่ครับ ออกไปถึงโพ่นเลยครับนี่ตีนโพ่น
นี่ต้องใส่มีดใหญ่ เดี๋ยวเพิ่นสิหักนี่เลิกแข้ง
ครับมาพออีกแล้วครับเห็ดละโงกสีแดงหมู่หนึ่ง แต่ว่าดอกจูมมี3จูมครับบานเบิดหมด นี่ครับพี่น้องมึง เอาแม่นบ่บานครับ เป็นแถวเลยครับ
เก็บบานก่อนเนาะ เดี๋ยวผู้สาวปีกคน
ครับ อันดอกบานมันก็เอาได้อยู่ครับ เอาไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นปิ้งตำป่น
ถุงมีบ่ล่ะถุง
มีอยู่
เราได้เอาบ่
บ่ครับเพิ่น
เอาแต่ขาวเนาะ
โอ้ยเสียดายพี่น้องมาพอเพิ่นตอนบาน
มาลาโพด
ถ้ามันมาเมื่อวานนี่พอดีครับ ครับ
เอ้า
หาผง ครับมาดอกจูมมัน
แม่นใหญ่ใช่ปะ
สีสันสวยงามแห้งครับ เห็ดละโงกแดง ครับเห็ดแดงหนาครับ ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง ครับ ม่อนสิเป็นเห็ดกอเห็ดแดงหนาเห็ดร่วมนะครับเห็ดละโงกก็เอาไว้ตาหนึ่งครับ ครับเห็ดแดงหนาครับ ครับเห็ดกอครับ คุณดอกนึง ครับเห็ดเขาไข่ครับพี่น้อง นี่ครับดอกนึง ยังแข็งอยู่ครับ พูนครับอยู่ในครับสองดอก ในบ้านก็ไปหาไปทางอื่นนะครับ ครับเห็ดละโงกเหลืองครับ มีดอกเดียวครับ
สถานที่วัดเก่าครับ
ครับนี่ก็เป็นถ้ำครับเป็นสถานที่วัดเก่าครับ ข้างบนก็มีหอทางนกนางแอ่นครับ
มันหวาน
ทีนี้บ่เห็นคักปานใดมันมืดแน่ เป็นวัดร้าง ครับ
เทียนที่ไหน
ขออนุญาตเด้อ
ปวดเป็นลำ
หลวงปู่เอ้ย
โอ้โหหอยตัวเจ๋ง
นี่บ่าวราญก็พาลงมาเบิ่งถ้ำครับ เพิ่นเอิ้นถ้ำหยังก็พี่ใหญ่
ทำแอนทำแอน
ถ้ำแอ่นครับ
ขออนุญาตเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ทำแอน
ครับขออนุญาตเพิ่นถ่าย
วัดเก่า
ครับมันเป็นวัดเก่าครับ
เด็กถ้ามีผ้าห่มผมมานอนกับห่มผ้าห่ม
มีหม่องที่พักพร้อมครับ
ที่พักสงฆ์ที่พักสงฆ์
เกิดผู้ไปผู้มาครับ
เป็นที่พัก
ครับนี่ครับ นี่ก็เป็นธรรมศาสตร์ป่าครับต้นไห้ครับ ดอกอยู่หากหมากอยู่ปลายครับ นี่ครับพี่น้อง งามๆเป็นธรรมศาสตร์ป่าครับ
เออ
ครับ
เก่าวัด
พาพี่พาน้องย่างไปเบิ่งเนาะครับเนาะ
ตั้งที่ใจ โอ้ไม่ต้นหักบนตัวนี่
ครับ
ตามยอมใจ นี่ ทำแอนเขาเขียนไว้ ผู้ทำเก่าที่พักสงฆ์เก่า
ให้พี่น้องเขาเบิ่งธรรมศาสตร์ครับ ครับมื้อนี้เราก็หาเห็ดมาได้พักไงล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้เห็ดเฮาก็เป็นเห็ดร่วมนะครับมีเห็ดกอแดงแน่ เห็ด ละโงกแดงครับมาส่งข้างหลัง เห็ดละโงกก็ได้อยู่ครับก็บ่หลายปานใดแต่ว่าก็ถือว่าหมานคือเก่าครับ ครับพิกัดก็หม่องเก่าแล้วครับ ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก่อนสิฮอดหน้าด่านที่เก่าครับเลี้ยวซ้ายเข้ามา ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ ส่ำนี้เนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญว่าบ่าวราญสิพาพี่พาน้องไปหา เห็ดป่าใดอีกครับ ครับ คลิปนี้ผมมีอย่างหลายเนาะครับเนาะครับ สวัสดีครับ